เปลี่ยนเรื่องกันสักนิดนึง
ครับ
ค่ะคุณอา
นะฮะมาดูกันที่เรื่องของ รถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
อืม
ครับ
แต่ว่าจู่ๆตื่นมาอืมอะไรเกิดอะไรขึ้นกับรถฉัน
ทำไมครับ?
ทำไม
อยากเปลี่ยนอารมณ์
แล้วมันเกิดอะไรกับรถอะ?
<laughs> นี่ นี่
คือมัน
นี่คือฉันปรับอารมณ์ไม่ทันเลยเนี่ยฉันแบบ
มันสลดหดหู่เข้าใจไหม
เออ ๆเข้าใจ
เออ
ฉันอยากเปลี่ยนอารมณ์กับข่าวฉันคืออย่าง
อา โอเค <laughs>
อา
นี้ตื่นมาอะไรมันคืออะไรเกิดมีน้ำมันเบรกมาราดใส่รถเขา
อ้าว
เขาก็อ้าวอีกแล้วหรือคือไม่ได้เป็นครั้งแรก
อ้าว อืม
อีกแล้วหรือจนบอกว่าไม่ไหวแล้วจะต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปช่วยโพสต์ลงโซเชียลเ
อืม
ค่ะ
พื่อว่าใครที่เห็นเบาะแสว่าใครเป็นคนทำเนี่ยช่วยกันหน่อยไม่ไหวแล้ว
อืม
อะไรยังไง
อืม น้ำเสียงของ ของ ของเจ้าของรถแบบนี้เลยเหรอครับ?
โอเค อารมณ์ฉันเปลี่ยนแล้วได้จ้ะ
เดี๋ยวนะ
เออ ดีขึ้นแล้ว
อ่ะมาดูเรื่อง
ไป
อาเล่าเลย
นี้ฮะคุณผู้ชมครับไปดูภาพนี้ฮะเป็นภาพของชายต้องสงสัย คือกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะเป็นกล้องจากร้านค้าหน้าปากซอยนะฮะพิกัดอยู่ที่สุขาประชาสรรค์สามซอยหกตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็สามารถเห็นชายผู้ต้องสงสัยคนนี้แหละนะฮะคือชายคนนี้ก็บอกว่าขับรถ มากันสองคน
อืม
ปุ๊บมาตอนดึกเลยนะเสร็จปั๊บชายคนหนึ่งก็ถือของบางอย่างเลยนะฮะแล้วก็รีบเดินเข้าไปในซอยบ้านของผู้เสียหายเสร็จปุ๊บก็เห็นชายคนนี้วิ่งออกมาจากซอยอย่างรวดเร็วแล้วก็ขึ้นรถเก๋งขับหนีหายออกไปนะฮะผู้เสียหายชื่อคุณนันทพักหรือกุ้งอาจศัตรูอายุสิบสองปีนะฮะก็อยู่ที่หมู่บ้านอัมพรไพศาลก็เรียกเนี่ยให้ทีมข่าวของเราดูนี่คือสภาพของรถกระบะ
โอ้โฮ โอ้โฮเป็นด่างเป็นดวงอะ อื้อฮือ
ที่ถูกชายผู้ต้องสงสัยหรือเปล่าหรือคนร้ายสักคนหนึ่งเนี่ยมาราดน้ำมันเบรกเสียหายแบบนี้เลยเกือบทั้งคันเลยครับแล้วรถคันนี้นะเห็นใจนะเห็นใจคุณกุ้ง เพิ่งจะซื้อมาได้ปีกว่ายังผ่อนไม่หมดเลย
โอ้โฮ ตายแล้ว
นะฮะ อ่ะก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขามาทำแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาสงสัยว่าฉันไปทำอะไรให้ใคร
อืม
ฉันไปทำอะไรให้ใคร
อืม ตัดพ้อกับตัวเอง
แต่เพราะเพราะตัวเองไม่เคยมีเรื่องกับใคร
อืม
อืม
อยู่ที่บ้านหลังนี้กับสามีก็เป็นเวลาสิบกว่าปี
ค่ะ
ก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ให้ไก่
เชื่อแล้ว จเชื่อแล้วจริง
อีกนิดก็คือว่าจะเป็นละครเพลง
ๆ
โอเค
แล้วล่ะ acting น่ะเนาะเราอะเออดีขึ้น
อารมณ์โอเคแล้วนะ
อา
แล้ว
ก็สงสัยอะที่ทำงานก็ไม่ได้มีปัญหากับใครเพื่อนบ้านก็ไม่มีปัญหากับใครนะฮะก็สงสัยจนในที่สุดเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วบอกว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สามแล้วที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เ
อืม อืม
อื
พราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพชายผู้ต้องสงสัยเมื่อสักครู่นี้นะฮะรู้จักหรืออย่างไรเนี่ยช่วยแจ้งทีเพราะเขาเสียหายเหลือเกินหรือถ้าคุณเป็นชายในภาพนั้น
ม ครับ
แล้วคุณไม่ได้เป็นคนทำออกมาแสดงตัวสักนิดหนึ่ง
อาใช่
อืม
นะครับอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องจะเรียกว่าเบาก็ไม่เบานะเกิดกับเราเราก็มีมีความเสียหายนะรถที่เรารักเนี่ยแล้วก็
ใช่
ถูก
ซื้อมาเพิ่งจะปีกว่าเนี่ยแล้วเกิดแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีความสุขนะอันนี้เข้าใจ
อืม
เข้าใจหัวอกเลย
นะ
ต้องพูดเลยว่า
อืม
"ทำไมถึงทำกับฉันได้"
จริงปล่อยให้เป็นหน้าที่พี่กับพุทธ
อ้าวขออภัย เข้าใจอารมณ์เกินไป
จริง
เออคุณผู้ชมนี่คือไม่รู้จะทำไงดีให้อารมณ์มันแบบต่อเนื่องจากสองคนนี้เลยอะ
ไม่รู้ทำยังไงกับข่าวหรือว่า
ทำยังไงพวกเธอสองคนนะจ๊ะ
<laughs>
ข่าวแหกโค้ง